เบิ่งมันจองหองพุ้น อีบอนไซ ขึ้นย่ำคออีขาวตาเหลือโตนคือหยังนี่ เบิ่งดู มันเห็นเป็นตาเหลือโตน ไปกัดมัน เบิ่งดูนะ ตาเหลือโตนเนาะอีหล่า คายอยู่ก็สิสับประกอกมันจักเทื่ออยู่ดอกอีบอนไซนี่ มึงดูมันเฮ็ดเขา อีขาวนอนนิ่งเด้ ลุกบ่ได้แล้ว เขาย่ำคออยู่นั่น กัดจนว่านอนบ่ติงคิงเลย เห็นบ่ หายใจผงาบผงาบอยู่นั่น คือสิเจ็บหลายเนาะอีหล่า เบิ่งมันยืนเฝ้าเขาอยู่นั่น ยืนเบิ่งเขากัดเขาจนว่านอนนิ่งเลย บ่แม่นตายแล้วบ่นั่น ยืนเฝ้าเขาเด้ บ่ให้เขาติงคิงเด้ ค่าติงคิงมาก็สิกัดเขาอีกเด้นั่น เบิ่งทรง เบิ่งมันจ้องเห็นบ่ เอามือไปขวดเขา นั่น นั่น มึงดูนะ นะ มึงดู ลากคอมันไปขังไว้ในห้องน้ำเก่าพุ้น มันจองหองอีบอนไซ
อีขาวเจ็บมันแล้วมันจึงนอนนิ่งบ่น่ะ เอามันหนีไปโลดมื้อนี้ มันอยู่นำกันบ่ได้ อีขาวตายแน่นอนเลยมื้อนี้
มาหามีขาวมาขังไว้เด้ ไปพุ่นหมาก็สิมากัดมันเลยเหรอ
ต้องเอารถพ่วงมาเอาอีขาวไปอยู่เฮือนพุ้นซะก่อน ให้มันเซาซะก่อนน่ะ บ่แม่นมันเป็นแผลเบิดโตเลยบ่น่ะ
โอ้ บอกยายสัง ยายสังมาจับมันไว้ เดี๋ยวมาเอา
แต่ก่อนอ้อมมันจังใดกะซั่นอยู่ใต้เถียงนา
โอ้ย มันมีตาข่าย
มันเอาไว้บ่ได้แล้ว มันม่วนอีขาว
มึงให้อยู่ผู้เดียวล่ะมึงบาด เอาไปขังไว้หม่องมันตะข่ายไก่พุ้นเด้อบักเดียว มึงอยู่ผู้เดียวบาดเนาะ
แล่นนำเขาที่นี่ เดี๋ยวโตนมัน มันจ่องหอง มันบ้าเลยที่นี่
กัดเขาจนว่าตาย ที่แอบหาเขาหรอก
มันคือกัดเขาดอกมื้อนี้ มันกัดหลายเด้มื้อนี้
มันขึ้นมาบ่ มันโค้มเห็นโค้มมีอันบดเอาอยู่ บอกบักเมฆเอาซื้อยามาให้มันฉีดให้มันยากระตุ้นกำเนิด
สิกัดฮอดคนหมดแล้ว ขามันขึ้น
นั่นแล้ว ตัวเก่ามันเลย อดีตพ่อใหญ่โพดตัวเก่า
มามันแล่นหาอยู่น่ะ
มันอยู่ผู้เดียวเลยบาดนี้กัดกับเขา ย่านแต่มันปีนออกไป มันบ่กล้ากิน มา
เหลือบ่ มันก็ปีนคือเก่าละ คอห้อยอะ
มาแม่ มาแม่ บ่ต้องไป เร็ว มา เร็ว มา มา เร็ว เนี่ยคือยาคุม
พามันไปฉีดยาเฮ็ดหมันโลดน่ะ พาไปเฮ็ดหมันโลด
มันฉีดยาคุมมันก็แล้ว
จั่งใดจั่งจ่องหองไปกัดเขาแต่เล็บตน
นักพ่อเขาหมดแล้ว
มึงอยู่คนเดียวเลยที่นี่
น่าจะเหี่ยวแตกเหี่ยวแตก
ฮะ
มีขาวเหี่ยวแตกเหี่ยวแตก มันด้าน
แล้วคมมันตั้งว่าโดนเป็นชั่วโมงเนาะ กัดมัน โทรหายายสังก็บ่รับสาย แล้วแต่มันก็บ่เจ็บหลายปานนี้
โทรศัพท์เราบ่ได้ยินเสียงอยู่นี่เลยนี่ เสียง
เราบ่ดินซั่นดอก
พอแล้ว
ที่ดินพอแล้วบ่ สะหารถ
เออ เออ พอแล้ว
เบิ่งมันแล่นหาเขาน่ะ
เออ
มันขึ้นน่ะนะ เบิ่งจ้องหั่น
เออ มันขึ้นนั่นแล้ว
มาแล่นสาดเลยทีนี้
มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้าน บ่ต้องไป
เพราะพี่อ้ายไปตั้งแต่คอมันสิไปห้อยอยู่ข้างนอก
เออ ไปฟังงานสวด พอดีอันยอด บอกย้ายนาฏประยุทธ์แล้ว
มื้อนี้
เออ มื้อนี้นะ
ไปสามคนเตี่ย
เออ แล้วบอกแม่ก็ได้
บ่ได้